สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับวันนี้คุณครูได้นำเรื่อง ที่จะมาทบทวนให้นักเรียนนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับในการที่จะขึ้นบทต่อไปกันอีกนะครับแต่วันนี้จะมาทบทวนในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับภาพด้านหน้าก็คือเป็นวัฏจักรชีวิตของกบนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ากบมี วัฏจักรที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทั้งหมด4 5 ระยะนะครับนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนดูวัฏจักรที่เกิดขึ้นก็ตามหัวลูกศรนะครับ ทีนี้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าเซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตมีสมบัติอย่างหนึ่งคือเจริญเติบโตได้ การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตคือ การที่สิ่งมีชีวิตเพิ่มจำนวนเซลล์เพิ่มปริมาณสารต่างๆภายในเซลล์ทำให้สิ่งมีชีวิตมีขนาดและน้ำหนักเพิ่มขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์จนกระทั่งมีลักษณะเหมือนพ่อแม่เมื่อโตขึ้นนั่นเองนะครับ วัฏจักรของสัตว์นะครับโดยทั่วไปการเจริญเติบโตของสัตว์ที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเริ่มจากไข่ที่ผสมพันธุ์แล้วมีการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์และเจริญเติบโตไปเป็นตัวอ่อนซึ่งเป็นสัตว์ที่ยังเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์จนกระทั่งเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะครับตัวเต็มวัยนี้เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ เสื่อมลงหรือสิ้นสุดด้วยการตายนั่นเองนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างให้ดู แม่และลูกสัตว์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นรูปของฮิปโปนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของช้างนะครับ อันนี้เป็นรูปของนกเพนกวินนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของ จิงโจ้นะครับ มาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับก็บอกขนาดที่สัตว์เป็นตัวเต็มวัยสัตว์จะผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเมื่อมีการปฏิสนธิได้ไซโกตที่มีการผสมพันธุ์พร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนแล้วนั้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรใหม่ของการเจริญเติบโตของสัตว์ตัวต่อไปนะครับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวข้างต้นจะเกิดตามลำดับขั้นตอนที่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเป็ดนะครับกับแม่เป็ด อันนี้แม่นกกับลูกนกนะครับ เขาบอกว่าสัตว์ชนิดใดก็ตามต้องการมาจากสัตว์ชนิดนั้นเสมอ เช่นมนุษย์ต้องเกิดจากมนุษย์ สุนัขต้องเกิดจากสุนัข แม่และลูกจะมีลักษณะเหมือนพ่อ เหมือนแม่ด้วยกันนะครับ สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่นะครับก่อนที่จะฟักออกเป็นตัวนะครับ ในการเจริญเติบโตสัตว์ต้องการอาหารและน้ำและยังต้องการอากาศในการหายใจด้วย เพื่อให้ร่างกายนะครับมีการเจริญเติบโตแข็งแรงและสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือ สมุดนะครับดินสอให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบนะครับเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในหน่วยที่3กันนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องจากคำถามที่คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังต่อไปนี้นะครับข้อที่1สัตว์ข้อใดออกลูกเป็นตัวทั้งหมด 1. เต่าปลาวาฬ 2. กบผีเสื้อ 3. ตั๊กแตนเป็ด 4. แมวและก็ปลาหางนกยูงนักเรียนตอบข้อไหนเลือกได้เลยครับ ข้อที่2ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องสัตว์ชนิดข้อที่1สัตว์ชนิดใดย่อมเกิดจากสัตว์ชนิดนั้น 2. สัตว์ทุกชนิดมีวัฏจักรชีวิตที่เหมือนกัน 3. สัตว์บางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต 4. สัตว์บางชนิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโตตอบครับ ข้อที่3สัตว์นะครับข้อใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะเจริญเติบโตเหมือนตั๊กแตน 1. ยุง 2. กบ 3. ผีเสื้อ 4. แมลงสาบครับ ตอบครับ ข้อที่4สัตว์ข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนดังแผนภาพนะครับดูแผนภาพดีๆนะครับ 1. ตั๊กแตนนกแก้ว 2. ปลากัดอึ่งอ่าง 3. ช้างแมว 4. ยุงและก็ปูนะครับตอบเลยครับ ไก่มีวัฏจักรชีวิตดังภาพข้อใดเป็นตัวอ่อนของไก่นะครับตัวอ่อนของไก่นะครับ ดูดีๆนะครับจะเลือกภาพไหนภาพ1ภาพ2ภาพ3และภาพ4ย้ำว่าตัวอ่อนของไก่นะครับ ข้อที่6สัตว์ข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนแมลงวัน 1. กบ 2. เต่า 3. ผีเสื้อ 4. ตั๊กแตนครับ ตอบครับ ข้อที่ 7 A และ B ได้แก่ข้อใดนะครับ ตามลำดับดูวงจรดีๆนะครับ ตัวเต็มวัยไข่แล้วมาเป็น A แล้วมาเป็น B นะครับ น่าจะว่าเป็นข้อใด 1 ตัวหนอนกับลูกน้ำ 2 ดักแด้กับตัวอ่อน 3 ลูกออสกับลูกน้ำ 4 ลูกน้ำกับตัวโม่งนะครับ ตอบเลยครับ ข้อที่ 8 แผ่นภาพดังกล่าวเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ในข้อใด นะครับ 1 ยุง 2 ม้า 3 จิ้งจก 4 ปลานิล ตอบครับ ข้อที่ 9 ยุงและผีเสื้อเป็นสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโตเป็นระยะสามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับ ระยะที่ลูกน้ำของยุงตรงกับระยะใดนะครับ ในวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ 1. ดักแด้ 2. ไข่ผีเสื้อ 3 ตัวหนอน 4 ผีเสื้อและตัวเต็มวัยนะครับ นักเรียนตอบได้เลยครับ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 ข้อใดเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์มากที่สุด 1. จับปลานอกฤดูวางไข่ 2. ซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยงที่บ้าน 3. ปลูกดอกไม้บริเวณหลังบ้าน 4. เก็บขวดพลาสติกริมชายหาดนะครับ ให้เรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ยังคงมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะครับ จากการที่คุณครูยกเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์มาสรุปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง และก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะครับ ดูว่านักเรียนเนี่ยยังคงมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนสามารถตอบถูกทั้ง 10 ข้อนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ